ปายครับปายอีกแล้วเทคที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราจอดรถกันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ตรงนี้เป็น หน้าป้ายเขาบอกว่าอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เรามากันทำอะไรเอ่ย อากาศหนาวอย่างนี้ครับ อากาศหนาวอย่างนี้ต้องแก้หนาว
ไม่ใช่แก้ผ้านะ
เดี๋ยวแก้ผ้าด้วยแก้หนาวด้วย เดี๋ยวเราจะไป ถ้าแบบภาษาญี่ปุ่นก็เดี๋ยวเราจะไปออนเซ็นกันครับ เราจะไปแช่น้ำร้อนแก้หนาวสักหน่อย นี่ก็เป็นกลุ่ม biker นะครับ มีทั้งเวสป้ากับ CRF นี่มาไกลมาก บรรยากาศก็ คล้ายๆปางอุ๋งไม่เหมือนปางอุ๋ง มันไม่ใช่ต้นสนนะ พอจะแนวจะเป็นต้นสัก
ป้าอยู่ไหนอะ
นี่ครับ
เอาตัว L มาใส่ล้อ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันที่บ่อครับ